คนรถที่รู้เลยนะเวลาฝนตกกระเป๋ามาดิค่ะ ตัวพี่เปียกนี่ไม่เป็นไรเลยนะ สมัยเมื่อก่อนอ่ะพี่ก็อ่านเฮอร์เมสไม่มีปลอมเรา real เราจริง สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับรายการตามมาดามนะคะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับ4สาวนะคะที่เราเรียกกันว่า PA ทีมแป้งนะคะพบกับน้องๆ4คนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนถ่ายดูสิคะหน้าพี่พอไหวไหมหนูเป็นใครกันเนี่ยหน้าตาแปลกๆฮะ
สวัสดีค่ะกวางนะคะ กวางแพรวชราชมิตรค่ะ วันนี้นะคะก็มาเป็น 4 คนสุดท้ายนะคะของทีมแป้งค่ะ
ส่วนนี้ก็ดวงใจนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกล่ะน้ำว้าเทปที่แล้วค่อนข้างหมั่นไส้มีคนมาคอมเมนต์ว่าน้ำว้าสวยนะ
อ๋อ
หน้ามาหรือเปล่า
หน้ามา คิดเดียวนะคะชมพู่นะคะคน
ไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องเอามั่ง
แอบฟอร์ม
สวยของพี่นะคะ
ต้องบอกก่อนว่าแบบท่ามกลางประเด็นร้อนตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นแบบ
ถูก
Talk of the Town เลยนะคะ แบบ Facebook Twitter คอมเมนต์นี่แบบถล่มทลายมาก
ค่ะ ขอเข้าช่วงวิชาการนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะมันก็มีประเด็นเรื่องการ แจ้งทรัพย์สินต่อปปชนะคะ
ค่ะ
ก็มาออกเพื่อที่จะชี้แจงความจริงแล้วก็เราก็มีบาง part ที่แป้งรู้สึกว่าไม่สบายใจจริงๆต้องพูดก่อนว่าการ declare ทรัพย์สินเนี่ยเกิดจากการที่สามีของแป้งคือพันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์เกษียณตำแหน่งจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ตามกฎหมายต้อง declare ทรัพย์สินแล้วด้วยกฎปปชใหม่เนี่ยนะคะก็คือจะต้อง
โอ้โห
declare ทุกอย่างและที่นี้เพื่อความโปร่งใสเราก็อยากจะ declare ทุกอย่าง อย่าง ตรงไปตรงมาแต่ขณะเดียวกันนะคะเนื่องจากว่ามันมีกฎหมายว่ายังไงนะคะตี
กฎหมายปปชนะคะระบุไว้ว่าทั้งอดีตข้าราชการผู้ใหญ่นะคะแล้วก็คู่สมรสจะต้องเปิดเผยทรัพย์สินปปชเนี่ยจะปิดประกาศบัญชีดังกล่าวเนี่ยนะคะไว้ณสำนักงานปปชภาคหรือจังหวัดเป็นระยะเวลา30วันและก็จะเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะคะเปิดเผยที่เว็บไซต์ของสำนักงานปปชเป็นระยะเวลา180วัน
หมายถึงว่าทรัพย์สินของพี่ทั้งหมดเนี่ยจะถูกแพร่อยู่กลางอากาศ180วันประชาชนทั้ง 70ล้านคนสามารถไปกระชากลงมาดูจากเว็บได้เลยถูกไหมคะเปลือยทางทรัพย์สิน
ใครๆก็ดูได้ ทั้งหมด
เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าเป็นกฎหมายแล้วคุณแป้งกับสามีก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องครบถ้วนอย่างเคร่งครัดเลยถูกต้องแล้วค่ะ
เราคนสวยใจบุญไม่มีปลอมเราเรียวเราจริงเนื่องจากว่ามีคนไปพูดว่ามีกระเป๋าเยอะมีนาฬิกามีเพชรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ทำแบรนด์เนมมาตั้งแต่เปิดร้านแอร์เมสตั้งแต่ปี 2540 อยากจะบอกถึงความในใจนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนอายุ
ค่ะ
54 เกิดปี 2509 คำว่า 2509 มันสำคัญเพราะมันขึ้นต้นด้วย 25 แล้วมันต่อด้วย0เนี่ยอยู่เกิดปีอะไร 25 อะไร
36
40ค่ะปีที่คุณแป้งทำแอร์เมสเลยค่ะปีนั้น
น้ำหวาน
แต่ว่าหนูแอบเห็น
นี้หมดได้ของนะ
อุ้ย
พี่เนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยพ่อแม่เนี่ยไม่สนับสนุนให้ใช้ของแพงเลย
ค่ะ
ไปเรียนถึงบอสตันเนี่ยสมัยนั้นนะคะ
ชั้นวาย
ก็ต้องไปมันไม่มี flight ตรงนะคะบินชั้นประหยัดภาษาอังกฤษว่าอะไรนะลูก
Economy
Economy
ต้องมีเวลาแบรนด์เนมใบแรกได้ตอนที่เอ็นติดแม่ให้พี่เป็นกระเป๋ากุชชี่ใบแรกนะแม่ภาคภูมิใจมากว่าลูกแม่ตั้งใจซื้อมาให้ลูกมาก
ใช่นะคะ
ลูกต้องใช้นะ ปรากฏว่าอยู่จุฬาใช่ไหมคะจุฬาเราก็เข้าไปเป็นน้องใหม่มีเพื่อนมากหน้าหลายตา
ค่ะ อืม
พ่อแม่เพื่อนในจุฬามีทุกอาชีพ แล้วก็มันเป็นความรู้สึกในสมัยนั้นว่าทุกคนบางหลายคนเราอายไม่แล้วก็ไม่อยากที่จะถือของที่มียี่ห้อ
อ
อ
ก็อยู่อืย่าง
ืม
ม
ธรรมดาตอนนั้นรู้สึกว่ากระเป๋าสะพายไม่ถือเลยถือแต่เป็นกระเป๋าตังค์อะค่ะจริงๆเป็นคนที่ไม่ฟุ้งเฟ้อมากพูดเสมอตั้งแต่ทำสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยสินค้าเหล่านี้จริงๆแล้วเป็นสินค้าที่
ว้าว
ไม่ได้เป็นปัจจัยที่5ของชีวิต แต่เป็นสินค้าที่ถ้าคุณใช้เนี่ยคุณต้องชอบในสิ่งนั้นจริงๆ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือที่พี่บอกเสมอว่าพี่ไม่ได้สนับสนุนให้เด็กที่ยังไม่มีรายได้ซื้อของแพง
อืม
จริง
เวลาขายของจะพูดเสมอเลยว่า อยากจะขายของเนี่ยให้กับคนที่มีกำลังซื้อแล้วชอบของนี้อย่างแท้จริง
อืม
ในมุมหนึ่งของพี่เนี่ยใจมันหายเลยใจหายว่ามันจะทำให้มองเป็นค่านิยมที่ผิดไปหรือเปล่า
อืม
วิธีการออกเสียงแบรนด์ที่เรากำลังจะพูดถึงนะคะ
สมัยเมื่อก่อนอ่ะพี่ก็อ่าน Hermes เพราะพวกเรามาเรียนภาษาอังกฤษ H E R ก็
ใช่
ค่ะ
Hermes แต่ปรากฏว่าไปถึงฝรั่งเศสก็ไม่ใช่
ค่ะ
ต้องอ่าน
ก็อ่านว่า
ว่า
ว่า
Hermes Hermes ให้ถูกเธอต้องทำได้
Hermes
เออ
Air เสียงต้องมีแบบฮอนกฮูกอะไรใช่ไหมคะ
Yes วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องกระเป๋า คือกระเป๋าเนี่ยพี่ทำ Hermes เนี่ยมาได้มาได้ไงก็ไม่รู้เพราะว่าพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เลย
โอ้
ก็เขียนจดหมายไป
คุณแป้งช่วยเล่าให้
แล้ว
ใช้เวลา
ฟังหน่อย
process
ว้าว
ได้ไหมคะ
อยากฟังจังเลยค่ะ
เพียรนะคะเขียนจดหมายรอไปปีหนึ่งแล้วเขาก็เรียกไปสัมภาษณ์
ปีหนึ่งเลยเหรอคะ
ปีหนึ่งแล้วเรียกไปสัมภาษณ์ ก็น่าจะสัมภาษณ์สักปีประมาณปลายปี 2538 ก็ไปถึงปุ๊บก็ขึ้นไปที่ร้าน
สำ
Hermes ที่
ค่ะ
ว้าว
โฟบูกซันโตนาเร
อ๋อ
ที่ปารีส
อ๋อ
ฟูบุ
เสร็จแล้วตอนนั้นก็ขึ้นไปชั้น 5 เป็น museum เป็นพิพิธภัณฑ์ ก็เจอกับเจ้าของมิสเตอร์จองหลุยดูมาเขาก็นั่งอยู่กับพื้นนะคะคือ Hermes นี่เขามีชื่อเรื่องผ้าพันคอและเนคไทมากเขาก็นั่ง
อืม
วาดเอา scarf เนี่ยเอาผ้าพันคอเนี่ยมาปูพี่มองไปอ่ะวาดรูปดอกบัวเขาบอกว่า
โอ้
คุณกำลังวาดรูป ดอกไม้ประจำชาติไทยอยู่คือดอกบัว
อื
อ
โลตัส
ม
ืม
เขาก็ยิ้มแล้วเขาบอกว่าจะให้วาดอะไรต่อไป ก็พี่บอกว่างั้นให้วาดสัตว์ประจำชาติไทยเขาก็วาดรูปช้าง
โอ
อุ้
elephant
ย้เอเลฟอง
หลังจากสัมภาษณ์แค่นี้แล้วกลับมาก็ได้เลยก็ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าได้เพราะอะไรนะบางทีของบางอย่างมันตอบไม่หาคำตอบไม่ได้มันก็เป็นโชคชะตาอันนี้ให้กำลังใจเด็กไทยหลายคนหรือคนที่ติดล็อกในความรู้สึกว่าตัวเองพูดภาษาไม่เพราะเป็นคนที่ติดล็อกเรื่องนี้มาตลอดว่าพูดภาษาอังกฤษไม่เหมือนคนที่จบเมืองนอกตั้งแต่เด็กถึงได้พูดเสมอว่าจริงๆภาษาที่จริงใจที่สุดก็คือภาษากายและต้องเป็นภาษากายที่จริงใจ
อืม อืม อืม
อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราได้อะไรบางอย่างมาด้วยใจแล้วก็ด้วยความรู้สึกที่เราว่าเรามีความตั้งใจจริงนะ
คุณแป้งเนี่ยเป็นคนที่แบบทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็แบบเข้าถึงง่ายแล้วที่สำคัญก็คือเป็นเจ้าแม่แฟชั่น
เข้าถึงง่าย
ใช่แล้ว
อีกเนี่ย
กิกกี้อย่าเอาใจพี่มากยังไม่ถึงหน้าโบนัส
เออแต่ขอแอบถามนิดนึงว่า ใบแรกของคุณแป้งเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่คะ
ตอนเปิดร้านเนี่ยจะซื้อที่ร้านตัวเองจ้ะ
อุ้ยจำ
ต้องอุดหนุนร่องรอยเนี่ยมันมีริ้วแบบ aging เต็มใบหนังแบบนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วนะคะ
คุณแป้งคะแอบเข้าชุดกับคุณกวางค่ะ
สี natural โอ้กว้
จริงค่ะอุ้ยเป็นสิ่งที่เข้าได้
โอ้พี่กวางค่ะ
าง
ทุกชุดเลยหนูไม่ถือ
หนังจะเปียกฝน
คุณแม่คะพี่กวางเคลียร์รถแล้วค่ะวันเนี้ย
ค่ะ เอาไม่
แล้วหนูเพิ่งมาวันแรก
คนรถที่รู้เลยนะเวลาฝนตกนะหมูคนรถซึ่งอยู่กันมา20 กว่าปีคุณแม่ครับกางกระเป๋ามาด้วย ตัวพี่เปียกนี่ไม่เป็นไรเลยนะ
กระเป๋าไม่เปียกค่ะ
ไม่แต่ตอนหลังเนี่ย Hermès เขาพัฒนานะคะเขามีที่กันฝน
อันนี้คือใบแรกของคุณแป้งเลยใช่ไหมคะ
ใบแรกเก่ามากและนี่เป็นสีแบบ natural นะคะ
ใช่เป็นสีที่เข้าได้
ใช่ค่ะสีสวยมากเลย
ชอบมากเลยอ่ะชอบจริง
ทุกชุด
ค่ะ
กว่าจะมีใบแรกก็ไม่ได้มีตั้งแต่เด็กนะคะต้องแบบทำงานตั้งใจเกิดจากความที่เราแบบ
ใช่ทำงาน
dedicate
พยายาม
ใช
พยายามทำงานกว่าจะได้มานะ
่
ถูกค่ะ
มันมี story เรื่องราวของมันแต่ละใบ
ใช่
แต่ช่วงที่อินตอนแรกนี่คนจะอินกับเบอร์กินมากกว่าเบอร์กินนี่เป็นที่มาจากชื่อดาราอเมริกันชื่อเจนเบอร์กินแล้วก็ที่เขาฮิตกันอีกอย่างก็คือเคลลี่ตอนหลังนี้คนคิดมากเคลลี่
เคลลี่นี่มี โอ้
ชื่อมาจากตอนที่สมัยที่เจ้าหญิงเกรซ
อ่าเคลลี่
เคลลี่ ของโมนาโก
โมนาโค
กวางเคลลี่
เออ
ใบนี้เนี่ยเป็นใบที่พี่รักมากเพราะว่ามีเขียนชื่อว่าอะไร
นวล
อ่านสิ
นวลพันธ์ล่ำ
พันธ์ล่ำซ
นวล
ซา
ำเป็น
พันล่ำซำ
นวลพัน
initial ของคุณไม่ได้
NL
ตัวเองเนี่ยคือ
แล้วนะ
นวลพันน้ำหวาน
น้ำวะ น้ำ
เบาได้เบาลูกเบาได้เบา
เบาได้เบาลูก
แม่คะอันนี้เรียกว่าสีอะไรคะ
Gris pearl เป็นสีเทา gris นี่แปลว่าเทา
อืม
GRIS
อ๋อ
อันนี้ก็เลิกผลิตแล้วนะคะ
ไปต่อไป
crinoline นะคะเป็นหางม้า
ละเอียดเนียนนุ่มยิ่งกว่าเส้นผมของเราค่ะ
ไม่เหมือนเลย
บ้าผมเธอก็สวย
กระด้างกระด้างกว่า
ผมบ้าไม่แบบผมชมพู่สวยนะชมพู่สยายผมแบบเพื่องานแชมพูเข้าที่เรามาเนี่ยนะเราไม่ได้หวังอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้อะไรค่ะ
แฮชแท็กหิว
หิว
แต่เราหิวเงินด้วยอาชีพที่สุจริตค่ะถูกต้องไหมแปะมือพร้อมกันลูก
อะไรก็ได้ เฮลี่
และเรายิ้มได้
เมื่อภายน้ำหวาน
แม่ไปอีกหนึ่ง
ไปใกล้ห้องพี่ตีเข้าไปทุกทีแล้วค่ะคุณแม่คะตอนนี้
อุ้ยห้องนั้นอาถรรพ์ลูกถ้าสังเกตว่าเปิดไฟเนี่ยแสดงว่าตัวเองยังไม่มานะ
หนูไปหาพี่ตี
งานของกลุ่มนี้ล่ะอีเวนต์มันทำอะไรที่กลุ่มกราฟิกทำอะไรคอนเทนต์น้อยไปนะนี่รายการตามอะไรนะตามมาดาม
ตามงานพี่ตี
เดี๋ยว หนูจ๋าเอมี่ เต็มที่จ้ะ พูดไม่เลยไม่หรอกอันนี้พี่เป็นใหญ่ที่สุดในบริษัทนี้ พี่เข้าใจ
อุ้ย
และหน้าที่หนูคือยังไงเหรอเปิดไฟไว้ใช่ไหม เพราะว่าพี่เดินไปใช่ไหม
ประเมินของเราเดือนนี้เราจะผ่าน
อันนี้นะ
อ้าวใบ
ที่เขาเรียกกันว่าขนมชั้นเดี๋ยวนี้เลิกผลิตแล้วเรียกว่าวิบราโต้มันเป็นหนังที่เอามาซ้อนๆกัน อันนี้รุ่นพวกนี้ไม่ผลิตแล้วนะคะ เราก็เอาของหายากนะคะ อันนี้เป็น Birkin 35เดี๋ยวพี่เป็นคนชอบ
35คือ
Birkin จะมี35 30 25อันนี้ Kelly 28 หนูอันนี้เขานิยมกันมากนะ
28
อันนี้เป็นรุ่นที่ฮิตมากชื่อ Mini Picnic เป็นเคลลี่20
คุณแป้งคะสีนี้สวยมากเลย คุณแป้งว่ามันคือสีอะไรคะ
น้ำว้าเธอนี่อยู่เป็นตลอดเลยนะ เราไม่ได้ tie-in อะไรเลย ยิ้มได้เมื่อ
ใครมา
เดี๋ยวเราไปทำรายการบ้านเราเราก็สะพายสวยๆไงเราก็แลกกันไปแลกกันมาเราก็
แลกกันไปแลกกันมาแลกกันไปแลกกันมา
เธอชอบใช่ไหมพี่ก็หัดเอาผ้าพันคออ่ะกิกกี้สะพายมันเหมาะกับหนูมากเลยดูสิสีทุกอย่างมันเข้า
โอ้โห
ลูกขึ้นสะพายเลยลูก คนสวยอย่างยื
โอ้ คุณกี
ขอบคุณค่ะ
คุณกี
แต่หนูว่านะคะมีอีกใบหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยอยากรู้แน่นอนว่าใบไหน
ใบไหนคะ
ที่คุณแป้งสะพายไปดูบอล
ไปดูท่าเรือต้องถือใบ
ท่าเรือต้องถือใบนี้
แต่ของข้างในเนี่ยเวลาใส่ไปพี่ไม่เคยบอกใคร และไม่มีวันที่จะบอกใคร
เพราะว่าถือใบนี้ชนะทุกแมตช์
ดูอยู่ที่บ้านก็ต้องตั้งนะ
ปัง
วางไว้ข้างบนเดี๋ยวใบนี้ต้องวางไว้ข้างบน
ก็คือใบนี้เลยใช่ไหมคะทุกแมตช์ไม่เปลี่ยน
ใช่ค่ะ ชมพู่ลุกขึ้นสะพายเลยจ้ะ มันพี่เกิดปีม้า2509
โอ้โห
สวยมากปังไม่ไหว
กำลังฮิตนะคะชื่อ Airbag
เราไปยืนหน้าบ้านดู
อุ้ย คุณชม
อันนี้ก็เป็นความพยายามนะ คือ Hermes ก็เป็นเอาผ้าพันคอมาถัก แล้วก็เป็นรูดชื่อทริมกวาง
กว้าง
น่า
ไปโพสต์
รัก
อีกแล้ว
อุ้ยเข้ากับสีชุดพี่กวางโดยไม่ได้นัดหมาย
ใส่เอกสารใส่ทำงาน
ขอนิดนึงนะ ว่าพี่เกิดวันที่ 21 มีนา หนูจำไว้นะพี่พูดเทปนี้เผื่อว่าพี่จะได้ของขวัญเพราะปีนี้พี่จะอายุ55อ๋อนี่ไงอันนี้คือทริมรุ่นแรก เริ่มเปิดร้านเลย 25
40
yes ปีนี้ชงนะรู้หรือเปล่ามาแม่ชง100ฉลูชง 50 ปีจอชงบางส่วน
อย่างนี้ทริปต่อไปพาไปทำบุญไหมคะ
วัดเด้งในยี่ด่วน
ไปค่ะ หนูไปตอนนี้เลยดีกว่าค่ะ ไปแล้วค่ะ
พี่เลือก
ยังไงบ้างอะคะ
อย่างสมมติว่าพี่เป็นคนชอบอะไรเนี่ยอย่างอันนี้เป็นผ้ายีน
นี่ใช่ไหมคะ
เป็นคนชอบยีนมาก
นี่ไงที่คุณแป้งใส่
เขาให้พี่กางเกงยีนพี่ต้องโฆษณาเขานิดนึง American Eagle ค่ะขอบคุณที่ให้พี่ได้เลือกบ่อยๆนะ
เมื่อกี้คุณแป้งยืนปุ๊บขาเท่าแขนหนูเลย
ขาเล็กเหรอจริงป่ะ
อยากจะฝากอะไรให้สาวๆที่แบบดูอยู่บ้างว่าแบบถ้าวันหนึ่งเนี่ยเกิดมีกำลังที่จะซื้อกระเป๋า
ค่ะ
สักหนึ่งใบ
ก็คุณต้องชอบนะ แต่ว่าที่พี่มีกระเป๋า
อยาก
Hermès เยอะนี่นะ เพราะว่าพี่เป็น Joint Venture Partner ตั้งแต่ปี 2540 และอยากจะ declare ให้ทราบนะคะ ทุกวันนี้แป้งไม่ได้เป็น Run Day to Day นะคะ เป็นประธานกิตติมศักดิ์ของบริษัทซันตอนเร่นะคะ ซึ่งเป็นผู้นำเข้า Hermès ประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวนะคะ แล้วก็ถือหุ้นอยู่นะคะ แต่ก็ฝรั่ง Management Manage แบบ Professional นะคะ จากทางปารีสเลยนะคะ
EP หน้านะคะ อยากให้เราล้วงลึกอะไรเรื่องมาดาม หรือว่าครัวมาดามเมืองไทยประกันภัยหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับคุณแป้งนะคะ บอกพวกเรามาในคอมเมนต์นะคะ
อาจจะไม่อยากล้วงลึกในชีวิตพี่ก็ล้วงลึกชีวิตสี่สาวนี้ได้ก็ inbox มาหาที่มาดามแป้งได้เช่นกันนะพวกหนูๆมีแฟนกันอันนี้พี่ก็ไม่รู้
อันนี้ไม่มีค่ะ
เรื่องแบบนี้เราไม่พูดกันวันนี้ก็เป็นการที่เราก็เลยถือเทปนี้เนี่ยเปิดความในใจนะคะซึ่งก็เป็นความในใจที่ตั้งใจจะมาพูดนะคะเชื่อแป้งเชื่อทีมเราก็เชื่อเมืองไทยประกันภัยนะคะใส่
เปิด ประกันภัย
Hermès บ้างก็ได้แล้วก็อย่าลืมเชียร์ใครคะ
เชียร์ท่าเรือ
เชียร์
กดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube มาดามแป้ง